ยิงสองมือก็เน่าแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลองมือเดียวดูบ้างนะครับโอเค ดอท <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบไม่เกินเนี่ยปล่อยยาวไปเลยไม่ต้องตัด
โอเค ดอท
ดอท
มีเรียกด้วย
ดอทกูอยู่ไหน
มีเรียกดอทด้วยนะดอท
ดอทกูอยู่ไหน เอาไว้ มันพักเลย โอเคดอทกู โอเคมาแล้ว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 พี่จ๋า13.96เขียนมือ เนี่ยนี่ก็ปล่อยลงเอง
อันนี้เป็นระบบเรียกคำสั่งเสียงครับดอท
ดอทจงมา มาดิ